นี่ตรงนี้จ้า เดี๋ยวนี้รู้ไหมอันนี้คือต้นอะไร
ไหนจ๊ะ
เนี่ยจ้ะเนี่ย ต้นฝักนี่
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
นี่ดอกแคป่า
ต้นอะไรแค่ป่า
แคป่าป่ะ
อ๋อ
สวยจังเลยอ่ะ ร่มรื่นเนาะ
อืม
ดูสินะ เสียงน้ำพุก็ฟังสบายสบายหูสบายใจ
อืม
อย่าบอกว่าเต็มนะ memory เนี่ย นี่เลยจ้า จุดชมวิว ดูสิน้องปลาแหวกว่าย สวยจังเลยนะ เจ้าของเขาต้องรักธรรมชาติมากเลยเนาะ
ใช่
รักธรรมชาติรักสมุนไพร จ้าจ้าขอบใจนะครับลูก เนี่ยสวยจังเลยดาดี
อืมใช่
มามีบอกน้อง
วันหลังเดี๋ยวมาขอ
มีพวงคามด้วย
วันหลังมาขอทำ
มามีบอกน้องให้น้องถามเจ้าของให้หน่อย
สวยอะดอกสีแดงสวย
ถ้ากลิ่นไม่ได้มาจาก กระดังงาที่ฉีดนะเขาก็มีกลิ่นในตัวเองนะ
อืม
ถ้าจมูกเราไม่เพี้ยนซะก่อนนะ
โอ้รถมันสวยขนาดนี้
เดี๋ยวนะจะตัดคลิปตรงไหนดี สวยหมดเลยอะ
โอ้ยดีจังเลย โอ้ยที่บ้านมีวิวอย่างนี้ก็พอแล้ว สบายใจ